ย่างเนย
เรียกได้ว่าโคตรของต้นตำรับเลยก็ได้รถ
เขานำเสนอมากอะไรเหรอ
เอาถุงมาเอาถุงมา
เอาถุงมาเหรอ
ไข่บ้านเรากินไข่เยอะเฮ้ยเขามองเขามองเขามอง
บ้า เขามองเหรอให้สมากามา
เดี๋ยวเขาจะมองเขาตรงนี้เลย
ฮะ อ๋อเหรอ แถวดีไหม
เลิศ
จริงเหรอ
เด็ด
จริงเหรอ
เด็ด
นี่เป็นเด็ดคำแรกของเธอเลยนะ
เด็ดน้ำจิ้มอ่ะ มันกลบรสกลิ่นเนื้อไง กายชอบกินเนื้อ ยังไง มันใช่ไหม ใช่อยู่
ได้อยู่แบบว่าไม่ได้ รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม อร่อยเด็ดเข็ดดอยเด็ดเข็ดดอยอยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจะแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอยเด็ดเข็ดดอย
สวัสดีครับอร่อยเด็ดเข็ดดอยวันนี้นะฮะเราพาทุกคนมาแบบเรียกได้ว่าโคตรของต้นตำรับเลยก็ได้
คือปิ้งย่างถือว่าเป็นอาหารแบบเหมือนหมูกระทะแต่มันมาในรูปแบบที่ไม่ใช่หมูกระทะแบบที่เป็นกระทะแบบโค้งๆข้างบน
เป็นกระทะแบนๆกระทะแบบโคขุนโคขุนหน่อย
เป็นกระทะแบนๆมันก็คือแบบ ใช่เป็นร้านชื่อว่าย่างเนย
เปิดมาแล้วนะฮะ5 ปีจากร้านเล็กๆที่เรายืนอยู่เป็นสาขาแรกตอนนี้นะสาขาที่เปิดแล้วทั่วประเทศไทยมีถึง
แรก 60 สาขา
60 สาขา
เยอะมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าย่างเนยของแท้จริงๆแล้วเนี่ยสาขาแรกเนี่ย
สาขาแรกด้วย
มันเด็ด
หรือมันดอย
ไม่รู้ว่าผ่านกาลเวลาไปนานแล้วคุณภาพจะลดหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่า
ลดหรือเปล่าเป็น business แล้วไง เป็นธุรกิจอะ
เขาไม่ได้เพิ่มราคาเลย
เขาไม่ 199 บาทเหมือนเดิมบุฟเฟ่เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยต้นทุนเรามันมากขึ้นนะราคาเราไม่มากขึ้นเนี่ยเท่ากับว่าวัตถุดิบของเราต้องลดลงหรือเปล่า
ลดคุณภาพอาหารหรือเปล่าหรือพอมีหลากหลายสาขาแล้วเนี่ยรสชาติมันจะไม่แบบคงที่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูสาขาแรก
ถ้าสาขาแรกของเราเนี่ยยังอร่อยเท่ากับว่าสาขาอื่นๆก็อาจจะคงมาตรฐานของสาขานี้แต่เราไม่รู้เรามารีวิวสาขานี้เพราะฉะนั้นเราพูดแทนสาขาอื่นๆไม่ได้
ไม่รู้ ไม่ได้ เราเคยเกิดเหตุการณ์แล้วที่เราไปกินสาขาที่ไม่ใช่สาขาใหญ่แรกแล้วคือเหมือนแบบคุณภาพมันไม่เหมือนกันมาตรฐานไม่ได้ทุกสาขา
เกือบโดนฟ้อง ไม่ได้บอกว่าเด็ดหรือดอยหรืออะไรแค่บอกว่ามันไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวเรามาดูต้นตำรับได้บทเรียนจากครั้งที่แล้วมาแล้วต้องกินต้นตำรับอย่างเดียวเท่านั้น
มาต้นตำรับ โอเคไป
ไป มาแล้วจ้ะที่นี่นะเมื่อกี้หน้าแตกไปแล้วรอบหนึ่ง
คือ
เดินเข้ามาขอเมนู
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเมนูเขาบอกไม่มีเมนูค่ะอยากกินอะไรให้เดินเข้ามาในห้องนี้
อ๋อที่บอกเลยวันนี้เป็นเหมือน
ห้องเย็น
ห้องเย็นแบบหนาวมาก
ข้างหลังของเรานี่คือเนื้อสัตว์ทั้งหมด 15 ชนิด
เออ
คือรวมหมูไก่เนื้อปลาอาหารทะเล
อ๋อ
นะ ไม่รวมผักเผือกทั้งหมด 15 อย่าง กุ้งนางก็
ก็
ราคา
เอา
ไซส์มาตรฐานทั่วไปนะ คนกินบุฟเฟ่ต์เนาะเขาจะรู้สึกว่าต้องกินกุ้งเยอะๆ อันนี้หนูไม่เข้าใจเหมือนกัน
คือกุ้งมันแพงไงเธอคนก็แบบกลัวไม่คุ้มอ่ะแล้วจะตักทำไมเยอะแยะขนาดนี้
กลัวไม่คุ้มไงกลัวไม่คุ้ม
พอเถอะ
ตักเยอะๆได้สโลแกนที่นี่คือเหลือไม่ปรับไม่จำกัดเวลา
เอออะไร พอ พอ พอ
ใจเล่นใหญ่มากผัว
ทำไมอ่ะทำไมเหลือ
เหลือไม่ปรับไม่จำกัดเวลา
เออ นั่นรออะไรก็ยกไปเลย
คือ ไม่ได้
ฮะ
อันเนี้ยเขาไม่ปรับไงแต่เขาด่า
ปลาหมึกไหมอยากลองไหมหรือ
ขอดูเนื้อสัตว์ที่เป็นหมูเหมอของเขาหน่อยดิ
ดูสิมองไม่เห็นเหรอ
มองไม่เห็นจริงๆ
ถ้าอยากจะตินะก็ติเรื่องนี้เพราะว่า อาจจะต้องมีบล็อกไว้ยืนนะฮะเพราะว่าเนี่ยมันสุดเท้าแล้ว
อันนี้ขย่งสุดแล้วนะ
เดี๋ยวนะแล้วชีสของเขาอยู่ไหนเว้ย
ชีสอยู่นู่นต้องซื้อเพิ่ม29 บาทจ้ะมองไม่เห็นจริงนะเนี่ย
เอาอะไรว่ามา
คือ เขาไม่มีเนื้อหรอ
บางส่วนเนี่ยก็จะไม่ได้ตั้งไว้อยู่ตรงนี้
อย่างเช่นเนื้อวัว
อย่างเช่นเนื้อวัว
ทำไมมันเป็นหลายร้านนะถ้าอยากกินเนื้อวัวต้องขอเพราะว่าอะไรอ่ะ
น่าจะราคาที่ค่อนข้างสูงอันนี้หนึ่งละ
แล้วอะไร ทำให้ลำบากในการสั่งมันจะได้ขี้เกียจกินอย่างเงี้ยหรอ
เคยไปโรงแรมไหมแล้วตอนเช้าตื่นมากินเบรคฟาสต์แล้วแก้วน้ำเท่าแบบเหมือนแก้วช็อตอะ เพื่ออะไร
เพื่อให้เราขี้เกียจกินแล้วขี้เกียจเดินไปบ่อยๆ
สุดท้ายก็ยืนอยู่หน้าตู้กดกินกดกินอยู่อย่างเงี้ย
อาจจะใช่นะคิดว่าใช่ไหม
เออ แล้วมันทำให้เรากินไม่เหลือไง
เดี๋ยวเราจะหยิบทุกอย่างที่อยู่ในนี้เพื่อที่ว่าเราจะชิมว่ามันสดไหมคุ้มไหมเพราะว่ามีข้างๆมีอันนี้ด้วยของทานเล่น เดี๋ยวเราจะชิมหยิบมาให้หมด น้ำจิ้มนะที่เอาไว้กินกับ ย่างเนยอ่ะมีหลักๆอยู่3อย่างคือน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวขอดมก่อนสิ อู้กลิ่นขึ้นหัวแบบกลิ่นแบบมะนาวอ่ะอันต่อมาคืออุ้ยจิ้มแจ่วจิ้มแจ่วคือใช่เลยนะเวลากินกับแบบย่างๆอ่ะเนาะนี่เพิ่งมาเห็นมีน้ำจิ้มอีกอันนึงอันนี้เขานำเสนอมากอะไรเหรอ
เร็ว เอาถุงมาเอาถุงมา
เอาถุงมาเหรอ
ไข่บ้านเรากินไข่เยอะเร็วๆเขามองเขามองเขามอง
บ้า เขามองเหรอให้สมากามา
เดี๋ยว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 เขาจะมองเขาตรงนี้แหละ
อะไร น้ำจิ้มอย่างที่สี่รัชนนท์อันนี้เขานำเสนอมากคือน้ำจิ้มพริกไทยดำที่เอาไว้กินกับเนื้อ
อืม อ๋อเหรอ
อ่ะเธอดมดิบาร์บีคิวเหรอ
อันเนี้ยมันคือบาร์บีคิวผสมกับพริกไทยดำ
กลิ่นดีนะ
จบ กินดี
ได้ของทานเล่นแล้วได้เนื้อสัตว์แล้วได้น้ำจิ้มแล้วครบสูตรเตาอยู่ตรงนู้นไปชิมกันดีกว่า ไหนอะเนื้อเราต้องสั่งเหรอ
สร้างสร้างสร้างครับ เออ
ลาบค่ะอุ้ย
หล่อจังเลยน่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยอะ
เนื้อร้านเราจะมีริบอายค่ะใบพายเสือร้องไห้ค่ะ
เออ
สามอย่าง
ใช่
อันนี้คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่
รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วค่ะแต่แค่ต้องสั่งกับพนักงานเท่านั้นค่ะ
พี่อยากรู้เหมือนกันทำไมถึงต้องสั่งกับพนักงานทำไมมันไม่วางไว้อยู่ตรงนู้น
อ่านัด เออเออเออทำไมไม่วางไว้อ่ะ
สไลด์สไลด์สดๆเลย
อ๋อ
อ๋อมันจะได้สไลด์สดๆไปเลยถ้าอย่างนั้นเอาอย่างละหนึ่งเลยจ้ะมีสามอย่างนะเอามาอย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่งจานนะคะ
โอเคเยี่ยมครับมาแล้วมาแล้วบี้
อันนี้จะเป็น
อุ้ย
ส่วนของเสือร้องไห้ค่ะลูกค้า
โอ้โห
โอ้ มันมาเป็นจานแบบนี้ให้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ทำเพราะว่าถ่ายรายการใช่ไหม
ไม่ค่ะปกติก็ทำให้ลูกค้าแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้
อ๋อ
เอ็นดู
คือริบอายค่ะแล้วก็อีก้จาน
โอ คุณดูเนื้อสิ ตอนนี้เรารู้สึกกดดันมากนะเพราะว่าเจ้าของร้านเขายืนอยู่ล้อมรอบเลย
แต่เราไม่สนหรอก
แล้วด้วยความอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยอะเนาะ
เออ
เราก็พูดลอยๆไปถ้ามันเด็ดเราก็บอกว่าเด็ดไงแต่ถ้ามันด๋อยเราก็ต้องบอกว่ามันด๋อยนะพูดลอยๆลอยๆเฉยๆไง
ว่า เด็ดถ้ามันดอย ถูกต้อง ทำใจไว้เลยทำใจและเตรียมตัวไว้ด้วยไม่พวกกูอะเตรียมตัววิ่งด้วย
มาแหมเขาเปิดมา5
อืม
ปีนะเธอ60 สาขา
เอออยู่ดีๆมี60 สาขามันก็ต้องมีอะไรดีบ้างแล้ววะ
มันก็ต้องการันตีอะไรหน่อยแหละ เดี๋ยวเราจะมาลองต้องยืนรีวิวแล้วอะ
อืม
อันนี้คือเนื้ออะไรที่เธอใส่ไป
ใบพาย
ของหนูคือลิปอาย <laughs> หน้าตาดูมีความรู้ไหมกับการแบบอาหารแล้วเนาะ อันนี้ เสือร้องไห้ อุ้ยแต่เนื้อดูดี
ใบพาย
อันนี้เธอกินเลย เนื้อนี่คือแนะนำให้กินกับ ตัวน้ำจิ้ม
บาร์บีคิวพริกไทยดำมา
อันนี้คืออะไรก่อน
อันนี้คือใบพาย
อะไรอ่ะแปลว่าอะไร
เนื้อดีอ่ะ
จริงปะ
อืม
น้ำจิ้มอ่ะทำไมพอเราไม่พูดถึงน้ำจิ้มเลย
น้ำ เออ น้ำจิ้มอ่ะ มันกลบรสกลิ่นเนื้อไง กายชอบกลิ่นเนื้อ
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจ เนื้อดีน้ำจิ้มเหมือนแบบ
เป็นไงนะ
กินสเต็กอะ
เป็นไงนะ ไม่กินน้ำจิ้มกินเนื้อเพียวๆเลย
เนื้อดี
เนื้อดีหอมนุ่มอร่อย
อ่ะเมื่อกี้เนี่ยนะกินเนื้อไปแล้วเนื้อที่หนูกินคือเสือร้องไห้บอกเลยว่าดีมาก
นิ่มมากไหม
นิ่ม
เออ
แล้วแบบคุณภาพรู้เลยว่าดี
ดีอันนี้คือลิปอายนะ อุ้ยหอมหอมหอม
แจ่วดีไหม ดีกว่าเมื่อกี้ไหม
เลิศ
จริงเหรอ
เด็ด
จริงเหรอ
เด็ด
นี่เป็นเด็ดคำแรกของเธอเลยนะ
เด็ด
เราจะมาลองกินน้ำจิ้มแจ่วเขาที่รัชนนท์บอกว่าเด็ด
เด็ด
จริงเหรอ
จบ ยังไง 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 มันใช่ไหม อันเนี้ยใช่เลยบาร์บีคิวมันทำให้รสชาติของเนื้อมันหายไปแต่น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยมันเพิ่มความเผ็ดเพิ่มความอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ ยังให้ความรู้สึกของเนื้อได้อยู่
มันเข้ากันแหละ หนูว่ามันเป็นความเคยชินของเราไม่ใช่ว่าบาร์บีคิวพริกไทยเมื่อกี้ไม่อร่อยนะแต่ภาพที่เรานึกถึงเวลาเรากินย่างเนยเนี่ยนะมันจะต้องมาคู่กับจิ้มแจ่วมากกว่าเพราะเมื่อกี้บาร์บีคิวมันรู้สึกเหมือนกินสเต็ก
เลิศเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยไหม น้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับอะไรอ่ะ
อ่ะ ซีฟู้ดกินกับเนื้อได้เขาบอกลองดู
กับหมูอ่ะไหนลองดูหมูนะ แต่หมูดูหนากว่าแบบเนื้อนะดูดิ ดูหมูดิเหมือนสไลด์มาหนา มีความรู้สึกเหมือนมันจะเหนียวก่อนไหม
ไม่รู้ จี๊ดจ๊าดเฟสบาร์แล้วเข้าไหมเข้าไหม ไหนเนื้อใบพายกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใครทำ ต้องชมเชยแม่ครัวนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดคือน้ำจิ้มซีฟู้ด ไม่ใช่มะนาวปลอม คือมะนาวคือมะนาวมะนาวอ่ะมันไม่ได้รู้สึกถึงมะนาวแบบมะนาวขวดหรือเขาอาจจะใส่มะนาวขวดเป็นเบสก็ได้อันนี้เราไม่รู้นะเราไม่ได้เข้าไปในครัวเขาไงแต่รู้ว่ามีมะนาวแท้แน่นอน
ซีฟู้ดดีซีฟู้ดดี
ซีฟู้ดดี
ซีฟู้ดดีแล้วเป็นแบบเนื้อเนื้อไง
แจ่วดี แต่การมาย่างเนยเนี่ยนะมันจะมีทุกครั้งที่มารีวิวหรือภาพคนแบบที่เป็นบล็อกเกอร์รีวิวอาหารเนี่ยนะ
เออมันจะมีภาพแบบไหน
มันจะมีภาพแบบกุ้ง
อ่า
ที่อยู่ในกระทะแล้วใส่ไข่เข้าไปแล้วใส่เนย
เอาลองไหมล่ะ
เรานี่ไงคะคุณกุ้งเราค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปแกะก่อน
แกะกุ้งก่อน เมนูกุ้งย่างเนยเนี่ยนะนี่หลายๆคนมาย่างเนยแต่ยังไม่เคยกินเมนูนี้เดี๋ยวจะทำให้ดู
อ่า เขากินกันแบบไหนแบบไหน
นี่ไหนๆกุ้งมันก็อยู่ในบุฟเฟ่อยู่แล้วเนี่ยนะอย่างที่บอกคนมาเนี่ยชอบกินกุ้งเยอะๆให้รู้สึกคุ้ม
ให้คุ้ม แนะนำให้ทำเหมือนเรานะก็คือตักกุ้งมาเยอะๆแล้วก็แกะออกทีเดียวเลย
แกะออกเลย
พอแกะเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ
นี่ ใส่เนยเข้าไปก่อน
แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็เอากุ้งใส่เข้าไปเลยค่ะคุณหมดเลย
หมดเลยไหม
นี่ค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้ สักพัก แล้วก็ไข่ค่ะไข่ก็รวมในบุฟเฟ่กินเข้าไปเลย10
นี่
ฟองคุ้มแล้ว
อ่ะแล้วยังไงต่อสมมติอันนี้เริ่มส้มๆนิดนึง
เริ่มส้มๆค่ะคุณตอกไข่ลงไปเลยจ้ะ
กี่ฟอง
2 ฟองจะ3 ฟองก็ได้อยู่ในบุฟเฟ่แล้ว
แล้วรอ
หลังจากนั้น
วันพรุ่งนี้จะได้กินพอดี
เอาล่ะพอไข่เริ่มที่จะสุกเนี่ยนะคลุกเลยจ้ะคลุกหนีเลยจ้ะนี่เห็นไหมนี่
ทำไปนะทำไปนะ อืม
มันก็จะเป็นกุ้ง
ดีดี
รัชนนท์
หืม
ไม่คิดจะช่วยเลยใช่ไหม
รีวิวอยู่นี่
ไหนเธอชิมไอ้นี่หน่อยได้ไหม
อืม
ยำเขาอะระหว่างนั้นให้รัชนนท์ชิมยำไปนะ
อันนี้คือยำไส้กรอกนะฮะ
แต่เขาทำน้ำจิ้มอร่อยเขาก็น่าจะทำได้ปะ
ใช่อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
เขาไม่ได้ขายยำเป็นอาชีพเนาะถ้าอยู่ดีๆไปตั้งร้านอยู่ข้างหน้านะ แล้วบอกว่าคู่แข่งโคตรยำ เจ๊ง อืม
เกือบจะเสร็จแล้วเราจะต้องปรุงรสชาติให้นิดนึงคือใส่เกลือแล้วก็พริกไทยดำนี่ ที่ร้านก็มีให้แล้วนะถ้าบางร้านไม่มีก็กินกับน้ำจิ้มไปแต่อันนี้นะร้านย่างเนยสาขาแรกมีรัชชานนท์
ครับ
อันนี้คือความเป็นแม่ศรีเรือนของหนูหนูอยากให้เธอชิมก่อน
อืม
นี่คือกุ้งย่างเนย ขอคิดชื่อเมนูให้อันนี้หน่อยค่ะ
ดูจากรูปร่างหน้าตา เราจะเรียกว่า
อะไร
รุ
รู้อะไร
ย่างกุ้ง มาจากเวียดนามนี่เอง
ไม่เอาไม่หาใหม่
อ๋อพม่า
พม่า
อืม
อันนี้เมนูที่หนูบอกลองชิมดู
ฮะ
ใส่ไหมน้ำจิ้ม
อืม เกลือแหละ
ต้องใส่เกลือเหรอต้องใส่เกลือเพิ่มเหรอจืดเหรอ
อืม นิดเดิม จืด
อ๋อจืดไม่จริงๆหนูตั้งใจปรุงให้กินกับน้ำจิ้มเพราะน้ำจิ้มเขาอร่อย
ไม่ อ๋อเหรอเอาอย่างนี้หน่อย เอามานี่นะฮะ
อุ้ยใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไปเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ด
อืม
ใส่จิ้มแจ่วเข้าไปด้วย
เหมือนอะไรรู้ไหม
อะไรไข่ตุ๋น
เหมือนไข่ตุ๋นใส่กุ้ง
แอโรตี
อร่อย
โคตรเด็ดเลย
อร่อย
นี่ไม่รู้ว่าเด็ดเพราะว่าที่ตัวเองทำหรือน้ำจิ้มนะ บอกเลยเผื่อคนดูอ่ะดูแล้วยังไม่เคยกินแบบกุ้งกระทะ ย่างเนยอย่างเงี้ยเอาไปลองดูอร่อยไหม
นี่อร่อย แบบนี้อร่อย อร่อยไม่ มันเหมือนพักความแบบมันด้วย
มัน
นึกออกไหมแล้วกลับมากินแบบไข่กับซีฟู้ดแล้วก็ค่อยกลับไปกินแบบมันๆต่ออ่ะ
บอกเลยนะตั้งแต่กินมาเนี่ยชอบที่สุดเนี่ย คือเนื้อและน้ำจิ้มไง
เอาเป็นว่าถ้ากายมาที่เนี่ยกายสั่งเนื้อกิน
หนูก็สั่งเนื้อ
อืม
และที่สำคัญคือถ้าจะมาอีกรอบนึงคือมาเพราะว่าเรารู้ว่ามาถึงปุ๊บแล้วมันแบบน้ำจิ้มกินแล้วมันแบบ
เออ
อร่อยอะเอางี้ดีกว่า199โอเคไหมคุณ
โอ้โหถูกคือโอเคมันไม่ใช่เนื้อที่อร่อยที่สุดที่เคยกินในโลกแต่สำหรับราคา199 แล้วได้คุณภาพแบบนี้มันถือว่าดีมากๆมากๆมากๆแล้วอะเอาถ้าเอาง่ายๆนะเนื้อเด็ด
คุ้ม เนี่ยดูเนื้อดิ เด็ด
น้ำจิ้มเด็ดเครื่องเคียงดอย
เด็ด ดอย
หมูดอย
ความ หมูหนูก็ให้ดอยอยู่
คุณภาพของซีฟู้ดเด็ด
เด็ดกุ้งนะโอเคนะไม่ขี้เหร่นะไม่ใช่กุ้งมาตัวแบบเหมือนแบบไม่สดอ่ะดี
อ๋อนี่นี่ นี่นี่นี่
อุ้ยไส้กรอกอันนี้หนูชอบมากเลยอ่ะ
อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไส้กรอกกวง
ไส้กรอกกลวง
อร่อยหนูชอบเป็นการกินแก้มที่ดีมาก
อันเนี้ย เด็ด
เด็ดเนาะหนูชอบมากเลยอ่ะ
เด็ด
กินเข้าไปเหมือนมีแต่ลมแต่อร่อยมาก
บางอันแม่งอันเท่ามือเนี่ย กัดเข้าไป เหลือเท่านี้
เอาล่ะนี่คือการรีวิวย่างเนยสาขาหนึ่งย้ำว่าสาขาหนึ่งนะสาขาอื่นเราไม่รู้แต่อันนี้มารีวิวของสาขาหนึ่งบอกเลยเราได้คุณภาพที่ดีในราคาที่ย่อมเยานะ
เออเออ
อ่ะถ้าเกิดว่าใครอยากกินก็มากินนะสาขาหนึ่งอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะแจ้งวัฒนะแจ้งวัฒนะ ใช่ไหม
ฮะ
ไปไหน
ข้างหลังแบบเฮ้ยกูขับ มาแจ้งวัฒนะไงเมื่อไหร่วะ
ก็ใครอยากกินนะย่างเนยสาขาแรกนะ
เออ
ก็
ที่ไหน
เมื่อกี้พูดผิดแจ้งวัฒนะคือผิด
รู้แล้วที่ไหนล่ะคนที่เนี่ย
สาขาเชียงรากอยู่แถวม.ธรรมศาสตร์รังสิต
อ่า
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ายังไงอยากให้เราไปกินที่ไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะจ๊ะวันนี้อร่อยเด็ดเข็ดด๋อยไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะจ๊ะเราจะพาไปที่ไหนติดตามกันด้วยกับอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยบ๊ายบาย
บ๊ายบายเขาจ้างมาไหม
จ้างมา
ไม่ นี่ให้เจ้าของมา
นี่ ใครเป็นเจ้าของบ้างที่จ้างผมมาไหมครับ
ไม่ได้จ้างครับ มาฟรีฮะ
ผม
เสียตังค์ด้วย
เสียตังค์ไหม
เสียตังค์ด้วย
ผมไม่มีใครจ้างผมจริงๆนะผมสาบานเลยนะ
บอกแล้วว่าไม่ได้จ้าง
ตั้งแต่เริ่มอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยมามีแต่ควักควักควักกับควัก ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยทำเพื่ออะไรเนี่ยแต่ว่าไม่มีใครจ้างจริงๆถูกต้องไหมครับ
ฮะ
ครับ